ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันพุธที่ 17 พฤษภาคม 2566 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ อย่าทรยศชาวสีส้ม เข้าใจผิดกันไปหมด อุปสรรคในการตั้งรัฐบาลของพรรคก้าวไกลไม่ได้อยู่ที่ 250 สว แต่อยู่ที่พรรคก้าวไกลเอง ถึงวินาทีนี้ต้องเข้าใจในข้อเท็จจริง สวส่วนใหญ่พร้อมที่จะโหวตให้ขั้วการเมืองที่สามารถรวบรวมเสียงได้เกิน 251 เสียง ใครรวมได้เอาตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไป ส่วนใครที่คิดจะตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยเลิกคิดครับ เพราะจะมีปัญหาตามมามากมาย เผลอๆไม่เกินครึ่งปีได้เลือกตั้งกันอีกรอบ ฉะนั้นเข้าใจให้ตรงกัน ผ่านมา 8-9 ปี เชื้อรัฐประหารเจือจางเต็มทีแล้ว ยิ่งลุงตู่ลุงป้อมหมดอำนาจ พรรคพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติไม่อยู่ในฐานะที่จะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแบบนี้ สวแทบทุกคนคิดถึงการอยู่รอดปลอดภัยของประเทศทั้งสิ้น เหลือเวลาอีกแค่1 ปีเต็ม สวชุดนี้ต้องกลับไปเลี้ยงหลานกันหมดแล้ว ฉะนั้นน้อยคนมากๆครับจะทำตัวเป็นจระเข้ขวางคลองไม่ยอมให้ขั้วการเมืองที่มีเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรได้บริหารประเทศ แต่มันติดอยู่ที่เงื่อนไขเดียว ที่พิธาลิ้มเจริญรัตน์จะไม่ได้รับการสนับสนุนจากสวคือนโยบายแก้ม.112 ตรงนี้ต้องชัดเจนครับ เวลานี้มีการสร้างกระแสใหม่ในโซเชียลขึ้นมา ตำแหน่งนายกต้องเป็นของพิธาคนเดียวเท่านั้น เพราะพรรคก้าวไกลชนะเลือกตั้งเป็นเสียงส่วนใหญ่ หากเป็นของคนอื่นสีส้มจะลงไปบนถนนทั่วประเทศ เป็นประเด็นที่ต้องทำความเข้าใจครับและสามารถเข้าใจได้ง่ายๆโบณัฐฐามหัฒนาเขียนเอาไว้ในเฟซบุ๊กครบถ้วนกระบวนความสสที่อยากได้พิธาเป็นนายกมี150คนจาก500คนซึ่งไม่ถึงครึ่ง อีก150กว่าเสียงที่ไปเติมคือตัวแทนจากพรรคที่อยากร่วมรัฐบาล ไม่ใช่ตัวแทนของคนที่อยากให้พิธาเป็นนายก เพราะสสเหล่านั้นหาเสียงให้แคนดิเดตคนอื่นหมดตอนเลือกตั้ง จะไปหมอว่านี่คือการแสดงว่าคนไทยส่วนใหญ่อยากให้พิธาเป็นนายก จนต้องบีบให้พรรคที่เขาไม่อยากได้พิธามาหลับหูหลับตาโหวตให้ไม่ได้ ไม่มีใครต้องไปโหวตสนับสนุนการร่วมรัฐบาลหรือความอยากเป็นนายกของใคร ถ้าเขาไม่ได้ต้องการ เหตุผลพื้นฐานที่สุดของการโหวตคือการแสดงความต้องการเพื่อเอามานับกันแล้วกำหนดทิศทางประเทศ การบีบให้คนต้องเลือกในสิ่งที่เขาไม่ต้องการไม่ใช่ประชาธิปไตยค่ะ อย่าใช้คำว่าประชาธิปไตยให้มันมั่วไปกว่านี้ เมื่อไม่ประสบความสำเร็จในการแก้ไขกติกาเพี้ยนๆ ก็ต้องหาทางเอาชนะตามกติกาให้ได้ ไม่ใช่ไปสร้างความเพี้ยนใหม่ขึ้นมา ตอนเรารณรงค์แก้ม.272 ตัดอำนาจสวโหวตนายก มีคนมาร่วมลงชื่อ 80,000 คน ที่เหลือบอกจะไปทำทำไมไร้สาระ เดี๋ยวชนะเลือกตั้งถล่มทลายก็ปิดสวิตช์สวได้เอง ถึงตอนนี้ทำไม่ได้ตามนั้น จะเลือกใช้วิธีไปบีบบังคับคนอื่น ถ้าพิธาได้โหวตไม่พอพรรคต่อไปมีสิทธิ์ลองเสนอแคนดิเดตของตัวเอง แล้วจัดสูตรใหม่บ้างและควรทำด้วย ถ้าไม่ทำก็ประหลาดแล้ว ตกลงคุณหาเสียงมาแทบตาย เพื่อให้พรรคอื่นซึ่งได้เสียงไม่ถึงครึ่งเป็นนายกหรือ ลองดูว่าคุณเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายได้มากกว่าหรือไม่ นั่นคือคุณสมบัติที่นายกของวันพรุ่งนี้ต้องมี ถ้าพรรคเพื่อไทยยังไม่เก็ตอะกริปทุกอย่างจะหลุดไปอยู่ในมือของคนที่คุณไม่ต้องการแน่นอน ครับ นอกจากเขียนถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงแล้ว ยังเป็นการสั่งสอนพวกรักส้มเหนือจินตนาการว่าประชาธิปไตยคืออะไร ถ้าพิธาไม่ได้รับการยอมรับจากพรรคเพื่อไทย มันก็จบแค่นั้น พิธาก็เป็นแค่ว่าที่นายกในโซเชียล ถามว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยชัดหรือยัง ยังหรอกครับ เพราะต้องรอ MOU จากก้าวไกลก่อน หากเพื่อไทยเห็นว่า MOU มัดแน่นเกินไป ก็มีสิทธิ์ที่จะอยู่นิ่งเฉย รอก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลไปเรื่อยๆ อย่าลืมว่าตอนหาเสียงพรรคเพื่อไทย ชูอุ๊งอิ๊งเศรษฐาชัยเกษมเป็นนายกไม่ใช่พิธา ฉะนั้นอย่าหลงประเด็น วันนี้ทุกฝ่ายต่างรอดู MOU ของพรรคก้าวไกลกันทั้งนั้น MOU มันต้องมีความสำคัญครับ ถือเป็นอุดมการณ์ของรัฐบาล หากไม่มีการแก้ม.112 ก็เท่ากับพรรคก้าวไกลทรยศชาวสีส้ม จะเป็นการทรยศหักหลังที่ไม่สามารถยอมได้ อ่านเจอข่าวมีนักวิชาการบอกว่า แก้ม.112 ล้มเจ้าเป็นเฟกนิว เป็นการแก้เพื่อให้สอดคล้องกับหลักนิติธรรม และใช้กระบวนการยุติธรรมเหมือนกฎหมายทั่วไปไม่ใช่ยกเลิก ขอโทษครับ เคยแหกตาดูรายละเอียดการแก้ไขม.112 ของพรรคก้าวไกลหรือยัง มาดูกันอีกทีว่า ร่างกฎหมายที่พรรคก้าวไกล ขยันขันแข็งเสนอเข้าสภาก่อนหน้านี้นั้น มีรายละเอียดอย่างไร ย้ายฐานความผิดมาตรา 112 ออกจากหมวดความผิดต่อความมั่นคงของรัฐ คือการแยกสถาบันพระมหากษัตริย์ออกไป ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับความมั่นคงของรัฐอีกต่อไป ก้าวแรกนี้ค่อนข้างชัดเจนว่า คือจุดเริ่มต้นของการลดความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ลง ในการกระทำความผิดต่อพระมหากษัตริย์ปัจจุบันม.112 มีโทษจำคุก 3-15 ปี ก้าวไกลจะแก้ให้เหลือจำคุกเหลือไม่เกิน 1 ปี หรือมีโทษเพียงปรับไม่เกิน 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ การกระทำความผิดต่อพระราชินีรัชทายาทผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ เดิมจำคุก 3-15 ปี แก้ไขโทษจำคุกเหลือไม่เกิน 6 เดือน หรือมีโทษเพียงปรับไม่เกิน 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ให้สำนักพระราชวังเป็นผู้ร้องทุกข์เท่านั้น ซึ่งแน่นอนครับ หากแก้สำเร็จเท่ากับให้สถาบันเผชิญหน้ากับประชาชนโดยตรง ซ้ำร้ายฐานความผิดม.112 ของก้าวไกล จะเป็นความผิดในลักษณะความผิดอันยอมความได้ คือความผิดส่วนตัวไม่เกี่ยวกับความมั่นคงของรัฐ พรรคก้าวไกลต้องการให้เป็นความผิดเช่นความผิดฐานยักยอก ฉ้อโกง หมิ่นประมาททำให้เสียทรัพย์ อนาจารข่มขืนกระทำชำเรา ออกเช็คโดยเจตนาที่จะไม่ให้มีการใช้เงินเป็นต้น การที่พระมหากษัตริย์ถูกลดสถานะลงต่ำต้อย เทียบได้กับคนธรรมดาทั่วไป หรือน้อยกว่าด้วยซ้ำ แล้วจะให้แปลความว่าพรรคก้าวไกลมีเจตนาเป็นอย่างอื่นอย่างนั้นหรือ นั่งไถโทรศัพท์ดูข้อความในทวิตเตอร์ไปเรื่อยๆ เห็นข้อความที่โพสต์โดยอมรัตน์โชคปมิตกุล หมดเวลาของความพอเพียง ถึงเวลาของความทะเยอทะยาน นายกพิธารัฐบาลก้าวไกล ถ้าพรรคเพื่อไทยเห็นด้วยวันนี้พรุ่งนี้ประกาศเข้าร่วมรัฐบาลได้เลย แต่สวส่วนใหญ่เขาจะไม่เอาด้วย เพราะไม่อยากร่วมขบวนการล้มล้างการปกครอง ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ จากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ